สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โน่ณิที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้อมก็มาอัปเดตโน่ณิเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าฟินบอกเลยว่าอบอุ่น น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะทุกคนอ่ะต้อมก็มีภาพและคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าทริปวันแรกของโน่ณิมีความน่ารักความหวานกันยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือทริปวันแรกก็คือ เมื่อวานเนาะแล้วก็น้องก็จะอัปเดตคลิปวันนี้ด้วยมีภาพมีโพสต์ให้วันนี้อีกคือวันที่2นะคะต้อมก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันได้ฟินกันนะคะ ในความเคลื่อนไหวนะคะ ตอนนี้น้องยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลยนะคะ แต่อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้มีความสุขได้ฟินไปด้วยกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพและคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันเลยจ้า สำหรับภาพนะคะเราก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนอ่ะก็ยิ้มไปตามๆกันเลยเนาะสำหรับ FC ของเรานะคะที่ได้เห็นภาพครอบครัวนะคะที่ไปเที่ยวด้วยกันเนาะเราก็เฝ้ารอทริปนี้กันอยู่เนาะทุกคนก็มาถึงวันนี้แล้วนะคะก็ได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนาะว่ามีความน่ารักขนาดไหนนะคะสำหรับคลิป ภาพนี้นะคะ คุณโตโน่เนาะน้องโตโน่ได้โพสต์ภาพนี้เองนะคะทุกคนนะ แล้วก็มีแคปชั่นนะคะว่ายังไง อ่ะไปดูกันดิแคปชั่นอะไร ครอบครัวหมาป่ากับสล็อตแคปชั่นนี้นั่นเองนะคะทุกคนเราอ่านแล้วก็ยิ้มไปตามๆกันเลยเนาะก็คือครอบครัวทุกคนครอบครัว <laughs> คือแบบ นะฟินสำหรับ FC โน่นี้ของเรานั่นเองจ้า แล้วเราก็มีคลิปให้ดูกันด้วยเนาะ เป็นการที่ถ่ายด้านหลังนะคะแล้วก็มีคุณแม่น้อยยิ้มให้ด้วย เราเห็นแค่นี้เราก็มีความสุขนะคะที่เห็นน้องสองคนโน่นี้ของเราเดินไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ แล้วก็มีคลิปนี้นะคะของน้องต้องตานั่นเองนะแล้วก็มีความน่ารักของน้องนิชา มีความแบบว่าขี้เล่นของเขานั่นแหละนะความน่ารักความแบบว่าซนๆนิดๆนะคะของน้องนิชานั่นเองนะคะ ก็เป็นสตอรี่นะคะแล้วก็มีความที่แบบว่า คุณแม่น้อยนะได้มาร่วมเฟรมนี้ด้วยในความน่ารักของคุณแม่น้อยนั่นเองเนาะเล่นกับลูกๆแบบว่า แม่น่ารักอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีความน่ารักของแม่ๆเนาะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคนคือแบบนะจ๊ะก็มีความรักความ อบอุ่นของครอบครัวนะคะที่โพสให้ทุกคนได้เห็นกันให้ FC ได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวเนาะ แล้วก็มีคลิปนี้ ก็คือสตอรี่นั่นเองนะคะในการที่แบบรอคุณโตโน่เนาะ ว่าคุณโตโน่ไปทำอะไรนะคะประมาณนี้นะคะดูแบบสาวๆรอคุณโตโน่อยู่อะไรประมาณนี้นะคะก็น่ารักอะเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันนี้เนาะที่ ได้มีการที่แบบ อัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็มีความที่แบบพาแม่ๆไปเที่ยวสวนสนุกนั่นเองนะคะแล้วก็มีคลิปของโน่นี้ของเรานะคะเล็กๆน้อยๆแต่เราก็มีความสุขเนาะได้เห็นความเคลื่อนไหวของโน่นี้ครอบครัวของโน่นี้นะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะคุณโตโน่ได้โพสต์เองเนาะในความที่แอบถ่ายคุณแม่น้อยในความน่ารักของแม่นั่นเองเนาะและมีเสียงน้องนิชาแบบน่ารักน่ารักคุยกันนั่นแหละนะในการแอบถ่ายคุณแม่นั่นเองนั่นนะคะก็มีความน่ารักความเป็นครอบครัวเนาะที่แบบ มีน้องของนิชาด้วยที่แบบว่าพาคุณแม่เล่นเนาะในสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนาะทุกคนเราเห็นแบบนี้เราก็ยิ้มไปด้วยเหมือนเราไปเที่ยวกับน้องอะไรเงี้ยดูน้องก็แบบ มีความสุข คือยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยเห็นแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะสำหรับใจFC ทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะ มีความสุขนะคะตอมก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นความเคลื่อนไหวของ โนนิ ตลอดเลยนะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าน้องจะกลับวันไหนนะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะแล้วก็มีภาพให้เราได้เห็นความถ่ายความครอบครัวนะคะความน่ารักของคุณแม่คุณลูกเนาะก็มีภาพให้เราได้เห็นกันมีภาพแม่ๆด้วยก็น่ารักนะคะขอบคุณ สำหรับภาพนี้แล้วก็ กรี๊ดอะกว่าเราจะได้ภาพคู่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ต้องแบบเหมือนแอบถ่ายหรือเปล่า <laughs> สำหรับคู่เขาที่ถ่ายก็เขาน่าจะดู เขาเรียกว่าอะไรอะก็ถ่ายสำหรับเก็บไว้ดูกันและกันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีประมาณว่าเทศกาลหรือมีอะไรให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยถึงจะมีภาพนั้นให้เราได้เห็นกันสำหรับที่แบบตั้งใจถ่ายคู่กันอะไรประมาณนี้ส่วน ภาพคู่ที่แม่ๆให้มาแล้วก็แบบแค่นี้เราก็เห็นแล้วก็น่ารักเนาะหล่อสวยน่ารักอ่ะโตโน่ทำไมน่ารักอย่างนี้ น้องณิชาก็น่ารักเนาะคือแบบ ดูแบบมีความสุขอะน้องๆแบบ เราเห็นแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะต้อมก็มีภาพและคลิปให้ทุกคนได้เห็นกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะมีภาพช็อตไหนที่แบบฟินๆเดี๋ยวเอามาลงให้อีกนะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นน่ะ ก็คืออาจจะไม่ยาวมากนะคะก็ เดี๋ยวจะจัดทำให้แบบ ยาวกว่านี้เนาะก็คือว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นน่ะสำหรับคลิปน่ารักน่ารักก็เลยรีบเอามาลงให้ทุกคนได้เห็นสำหรับเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะก็ฝากทุกคน กดหัวใจให้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะคะสามารถกดติดตามต้อมได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ต้อมลงเนาะก็จะอัปเดตใหม่ตลอดเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะและใครที่อยากจะดูคลิปแบบว่าเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารักเป็นช็อตเป็นช็อตที่แบบเราไม่สามารถลงได้เนาะมันผิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ ไปกดติดตามได้ใน IG แล้วก็ TikTok ได้นะคะชื่อเดียวกันเลย Rosda Channel นะคะสำหรับ IG สำหรับ TikTok ก็ Rosda Channel นะคะแล้วก็ slash โน่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ